ข้อต่อไปครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า กล่องใบหนึ่งอยู่บนรถซึ่งกำลังเคลื่อนที่ในแนวระดับด้วยความเร็ว 30 เมตรต่อวินาที รถจะต้องเบรกจนหยุดนิ่งในเวลาน้อยที่สุดเท่าใด กล่องจึงจะไม่ถลายบนรถ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างกล่องกับรถเป็น 0.5 ข้อนี้ก็ลองวาดรูปดูก่อนนะครับ ก็คือมีรถอยู่ อาจจะเป็นรถกระบะครับ มีรถ แล้วก็วางกล่องไว้บนรถ ซึ่ง จากการที่ วางกล่องไว้บนรถเนี่ยแสดงว่า กล่องเนี่ยครับ ตอนแรกเนี่ย ก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว มันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 30 เมตรต่อวินาทีเช่นกันใช่ไหมครับ แสดงว่า u ของกล่องเนี่ยก็ต้องเท่ากับ u รถด้วยเพราะเป็นระบบเดียวกันถูกป่ะครับ u รถเนี่ยเขาบอกว่าเคลื่อนที่ในแนวระดับด้วยความเร็ว 30 เมตรต่อวินาที แสดงว่า u ของกล่องเนี่ยถ้าเรามองที่กล่องนะก็ต้องเป็น 30 เมตรต่อวินาทีด้วย เราก็กำหนดก่อนว่าให้ทิศเนี่ยเป็นทิศบวก โอเคนะ เขาบอกว่าตอนหลังเนี่ยหยุดก็คือ v เป็น0ใช่ป่ะครับ ซึ่งถ้าน้อง ดูดีๆเนี่ยจะพบว่าการที่หยุดเนี่ย แน่นอนว่า กล่องเนี่ยครับ จะต้องถลายขึ้นไปใช่ไหมน้องกล่องเนี่ยมันเป็นกฎของความเฉื่อยอะน้องก็คือถ้าเบรกเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนเนี่ยก็หน้าขมำไปข้างหน้าใช่ไหมน้องถ้าเบรกกระทันหันเนี่ยถ้าน้องนั่งอยู่บนรถแล้วรถที่น้องนั่งอยู่มันเบรกน้องก็จะโน้มตัวไปข้างหน้าถูกป่ะครับ ตรงเนี้ยแหละก็คือกล่องเนี่ยจะถลายไปข้างหน้ารถไงครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้กล่องไม่ถลาย ไปบนรถได้เนี่ยย่อมต้องมีแรงเสียดทานใช่ป่ะครับ กระทำต่อกล่อง เขาถามว่า รถเนี่ยครับจะต้องเบรกจนหยุดนิ่งในเวลาน้อยที่สุดเท่าไหร่คือเขาหาทีน้อง ว่าเป็นเท่าไหร่ โจทย์ข้อเนี่ยก็จะเป็นโจทย์ลักษณะที่เป็นโมเมนตัมอะครับที่ mix กับเรื่องกฎของนิวตัน เยอะ ก็คือโดยส่วนมากนะครับถ้าเรื่องที่มีแรงมาเกี่ยวข้องนะแล้วบอกเวลามาด้วยบอกความเร็วมาด้วยเนี่ยส่วนมากจะใช้สูตรนี้ครับซิกมา ft เท่ากับ mv ลบ u ก็คือกฎของนิวตันที่มีตัวแปรที่กำหนดตัวแปร t ตัวแปร v และตัวแปร u มาด้วยเนี่ย น้องใช้สูตรนี้เลย เพราะว่าถ้าน้องใช้ซิกมา f เท่ากับ ma เนี่ย น้องต้องใช้สมการ อีกสมการหนึ่งคือ v เท่ากับ u บวก at ในการทำซึ่งมันจะทำให้น้องทำได้ช้า ไม่เชื่อน้องลองทำดู โอเคนะ มาทำต่อกันเลยครับ แล้วก็แทนค่าไปสมการเลยซิกมา f คือแรงที่กระทำต่อกล่องทั้งหมดเนี่ย เราก็จะเลือกแต่แรงที่กระทำในแกน x ถูกป่ะครับ เพราะในแกน y เนี่ย กล่องเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ที่คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เป็นความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปในแกน x เท่านั้นใช่ป่ะครับ เราก็จะใช้แรงแต่ในแกน x แรงในแกน x ที่ทำต่อกล่องคืออะไรครับ คือลบ f ใช่ไหม เพราะว่า แรงเสียดทานเนี่ยทิศตรงกันข้ามกับความเร็วต้น เราก็ใช้เราก็แทนด้วยลบ f แล้วก็คูณด้วย t เท่ากับ m m ก็คือมวลของกล่อง v ลบ u ต่อเลยครับ ลบ f เนี่ยก็เท่ากับลบมิว n ใช่ป่ะครับ แต่เนื่องจากว่ากล่องเนี่ย มันสมดุลในแนว ดิ่งใช่ป่ะครับ แสดงว่า ข้างล่างเป็น mg ข้างบนเป็นแรงที่รถกระทำต่อกล่องก็ n ใช่ป่ะ n เนี่ยก็เท่ากับ mg มิว n ก็เท่ากับมิว mg คูณกับ t เท่ากับ m v ลบ u จะเห็นได้ว่าตัวแปร m เนี่ยครับมันตัดกัน เราก็แทนค่าไปครับลบมิวมิวคือ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างกล่องกับรถเป็น 0.5 แสดงว่าค่ามิวเป็น 0.5 ก็คือ1ส่วน2 g ก็คือ 10 t เท่ากับ v v คืออะไรครับ ก็หยุดนิ่งใช่ไหมครับ คือ 0 u คือ 30 ก็เป็นลบ 30ก็ตัดกันครับ 10 หาร 2 ได้ 5 ลบ 5 คูณ t เท่ากับลบ 30 ย้ายมาครับ ก็เป็นลบ 30 ส่วนด้วยลบ 5 เป็น 6 วินาทีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย จึงตอบข้อนี้จึงตอบ 6 วินาทีเลย ข้อนี้จะแตกต่างจากการดนนิดนึงครับ เพราะว่าการดนเนี่ยจะเห็นได้ว่าแรงเนี่ยมันไม่คงที่ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยเป็นแรงเสียดทาน ซึ่งเราแทนค่าให้มันคงที่ไปเลย โอเคนะ มันจะไม่เหมือนการชนตรงนี้ เท่านั้น แต่หลักการคิดก็เหมือนกันครับ คืออ้างสูตร sigma ft เท่ากับ mv ลบ u เพราะโจทย์ต้องการหาตัวนี้และให้ vu มา โอเคนะ ก็ตอบ 6 วินาทีครับ